นี่ครับ เก็บกู้ ก็เรียกอะไรเราไม่รู้ครับอีโง่ครับอีโง่ เสร็จนะครับ <laughs> ไอตอนเก็บแม่
ว้า ตัวเลยอะลุเลยเหรอ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เด้อ
<laughs> มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างครับ
เอา ช่วย ฉันยกไม่ไหวหรอก
อ่ะแบกไปเลยเอาตะกร้า
เอา
โอ้ย
โอ้ดู
ตัวเดียวครับ
ดังคลุ
ไหนดูสิ
โอ้เต่า ตะภาพนะครับไม่ใช่เต่าโอ้เต่า
สอง
เราสภาพ
ตัวปลาโอ้โหตัวใหญ่มาก
ปลาแค่นี้เอง
ฮะ โอ้ตาตัว
นะครับ ทั้งปลานิล
เจ้า แกมือไม้กันมา
แค่นี้พอนะไม่เอาเยอะเดี๋ยว้
โอ เต่าครับ เต่าเข้าไปหลาย
เยอะ
อ๋อไอช่อนเด้อ
วันเลย ไอช่อน
สั้นนะ
อืม
อู้เสร็จก็เอาลงต่อเลยนะครับ <laughs> น้ำลึกเลยตรงนั้น ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ